กิจกรรมปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom 2015 เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ประชาชนทั้งประเทศจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงร่วมในกิจกรรม Bike for Mom 2015 ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมนี้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่ได้ทรงแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ต่อองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับในโอกาสที่ทรง เจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษาในปีนี้นะครับแล้วพระองค์ท่านก็ได้ทรงเห็นถึงความสำคัญในเรื่องการออกกำลังกาย นะสนพระทัยในเรื่องของการขี่จักรยาน ด้วยนะครับและที่ทรงรับสั่งมาเสมอกับรัฐบาล กับท่านรัฐมนตรีและที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาก็คือความห่วงใยผู้ใช้รถจักรยานในประเทศไทยในวันนี้ ในเมื่อเรา สนับสนุนการใช้จักรยานไม่ว่าจะในเขตส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วมันก็ควรจะทำยังไงให้คนเหล่านี้เขาปลอดภัย นะเราก็จะใช้โอกาสอันเดียวกันนี้นะครับ ประการสำคัญก็คือว่าจากพระราชปณิธานดังกล่าวนั้นรัฐบาลประกอบด้วยภาครัฐและภาคเอกชนก็จะร่วมมือกันนะครับได้ขอพระราชทานพระราชอนุญาตจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ขึ้นเพื่อจะแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับภายใต้ชื่อกิจกรรม Bike for Mom นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เชิญชวนประชาชนทั่วประเทศเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom 2015 ซึ่งกิจกรรมตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่และแม่ของแผ่นดินอย่างทั่วถึงเสริมสร้างความสามัคคีส่งเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และในวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกาประชาชนทั่วประเทศจะพร้อมเพรียงกันในเส้นทางที่แต่ละจังหวัดกำหนดไว้ทั้งนี้ในกรุงเทพมหานครจะเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตไปกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์และกลับมาสิ้นสุดที่พระลานพระราชวังดุสิตรวมเป็นระยะทาง 43 กิโลเมตรโดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะทรงจักรยานนำทีมข้าราชการเอกชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยสำหรับเส้นทางในส่วนภูมิภาคจะเริ่มต้นที่ศาลากลางจังหวัดไปตามเส้นทางแต่ละจังหวัดกำหนดในเวลาเดียว
ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินครับร่วมกันขี่จักรยานปั่นจักรยานเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับระยะทาง 43 กิโลเมตร จากลานพระราชวังดุสิตไปยังกรมทหารราบที่ 11 ไปกลับนะครับ อยากจะเรียกถนนเส้นนี้ว่าเป็นถนนกตัญญูเราจะมารวมพลคนกตัญญูแสดงความกตัญญูต่อแม่ด้วยการปั่นจักรยานร่วมกันครับ
สามารถติดตามรายละเอียดและลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.bikeformom2015.com เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วน 1122
สนใจก็ไปลงทะเบียนกันได้นะคะ ทางเว็บไซต์อย่างที่ปรากฏขึ้นอยู่บนจอโทรทัศน์ค่ะ